เมื่อคืนพี่หายไปไหนมาคะ พี่ไปหาตัวยามาน่ะ วิสุทธิการ โดนแดดได้แล้วเหรอ ดีใจด้วยนะ งั้นวันนี้พี่อนุญาตให้ออกไปนอกคฤหาสน์ได้ จริงเหรอคะ ดูราฮิโรโกะให้ด้วยนะ
ครับ
ฉันรักเธอมานานแล้วเรื่องไรต้อง
เธอชอบไหม
ทำไมฉันจะไม่ชอบล่ะ สวยมาก ฉันไม่เคยเจอดอกไม้ที่ไหนเยอะเท่านี้มาก่อนแถมกลิ่นหอมด้วย
ทำไมเธอถึงไม่กลัวอสูรอย่างฉัน
ไม่รู้สิ นายไม่เหมือนอสูรทั่วไปละมั้ง
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง